สวัสดีค่ะฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อรอลูกค้านะคะ ฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ค่ะ จะได้สะอาดสะอ้านฆ่าเชื้อนะคะ รอลูกค้าค่ะ จะได้ปลอดภัยสำหรับลูกค้า แล้วก็ช่างนะคะ สเปรย์ฆ่าเชื้อค่ะ ลูกค้าจะมานวดค่ะ เตรียมห้องรอลูกค้าค่ะ นะคะ เตรียมห้องรอลูกค้า ฆ่าเชื้อเลยค่ะ เพื่อความ ปลอดภัยสำหรับลูกค้าและก็ช่างนะคะ ทุกครั้งนะคะ เปิดร้านตอนเช้าเราต้องฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อรอลูกค้าค่ะ พอค่ะ ทำแบบนี้ทุกครั้งนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะเข้านวดค่ะ เปิดแอร์รอลูกค้าค่ะทีนี้ แล้วก็เปิดแอร์ลม ให้ไล่เชื้อโรคฆ่าเชื้อโรคนะคะ22ก่อนเลยค่ะ 20ฆ่าเชื้อรอลูกค้าค่ะ เปิดแอร์ไล่ลมก่อนนะคะ ไล่ให้ แอลกอฮอล์มาเข้าไปทุกซอกทุกมุมของห้องนะคะ สะอาดปลอดภัยค่ะ มีทั้งนวดไทยนะคะ นวดเท้า นวดฝ่าเท้ากดจุด นวดน้ำมัน นวดน้ำมัน นวด oil relax นะคะ ไล่เส้น นวดไล่เส้นอบผิวขัดผิวในนี้เลยค่ะ โทร book จองได้นะคะ นัดวันเวลาช่างเลยค่ะ เราจะได้เตรียมจัดห้องและก็ล็อกเวลาไว้ให้ลูกค้านะคะ ห้องสะอาดสะอ้านค่ะ ถูกหลักสุขอนามัยนะคะ ผ่านการตรวจสอบจากสาธารณสุขนะคะ เพราะว่าเราต้องส่ง การรีวิวห้องให้สาธารณสุขทุกเดือนดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้โรคระบาดกำลัง ร้ายแรง แต่เราก็สะอาดสะอ้านค่ะ โอเคค่ะ ไว้การรีวิวของห้องนวดไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ